มาชมนะคะ Rabarber นะคะ Rabarber ค่ะต้นใหญ่ต้นโตนี่นะคะ ชื่อ Rabarber นะคะมันจะคันนะคะพี่น้องถ้าใครแพ้ก็ทานไม่ได้เนาะ นี่ค่ะต้นเขาก็ ใหญ่แบบนี้เหลืองแดงแบบนี้เขาจะไปทำขนมค่ะ ถ้าแกงส้มได้ไหมเนาะเรายังไม่เคยลองเรากลัวแพ้นะคะนี่ค่ะ Rabarber ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น ลืมชื่อแล้วภาษาไทยอ่ะเนี่ยอันเนี้ย ลืมชื่อภาษาไทยคิดไม่ออก Rabarber นะคะงามมาก อันนี้ก็จะเป็น jordgubbe นะคะสตรอเบอรี่เนาะ ดูนะคะ Rabarber ป้าดเขาไม่เก็บเนาะไม่มีใครเก็บไปทำขนมนะคะ มันจะเปรี้ยวนะคะถ้าซื้อก็จะแพงมากเนาะเนี่ย ต้นแดงอย่างนี้เนาะเหมือนบอนบ้านเรานะคะ ถ้าคนแพ้ก็คือแพ้นะคะใบใหญ่มาก ใบใหญ่ใบงามมากนะคะนี่ค่ะ Rabarber ชื่อก็ Rabarber ก็ยังไม่เคยลองทำขนมนะคะเขาไปทำขนมกันนะคะทำพายนะคะ พาย Rabarber นะคะนี่ค่ะ ก็น่าจะเหมือนบอนเนาะมันคันมันเปรี้ยวมากพี่น้องเห็นเขาว่าเนาะ เราก็ยังไม่เคยสักทีก็มีรอยกัด นี่นะคะงามมากมันได้ฝนเนาะ นี่ค่ะมันได้ฝนมันก็งามแบบนี้นะคะ ใบใหญ่มากเนาะดูใบนะคะนี่ ใบใหญ่มากนะคะใบก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ Rabarber เนาะเขาว่ามันเปรี้ยวเนาะเรายังไม่เคยลองนะคะ เขาว่ามันเปรี้ยวมากเอาไปทำพายนะคะทำพายอร่อยมากเนาะ ก็จะมีร่องรอยเขาเก็บเนาะน่าจะเป็นพวกครูพวกอะไรนี่แหละเนาะ นี่ค่ะ Rabarber นะคะใบงามงามเนาะใบใหญ่มากดูนะคะ เราก็มาแหวก เราก็ไม่ได้ปลูกที่บ้านค่ะนี่ที่โรงเรียนเนาะ ดูนะคะใบงามมาก Rabarber นี่นะคะ ใบใหญ่ใบโตมากนะคะดู ต้นกระแดงงามแบบนี้นะคะ เปรี้ยวจี๊ดน่าจะไปแกงส้มได้เนาะ แต่เราก็ยังไม่กล้าลองสักทีนึง ยังไม่กล้าลองนะคะยังไม่กล้าลอง กินนะคะ เรากลัวความเปรี้ยวค่ะ ดอกใหญ่ใบใหญ่มากค่ะยังไม่มีดอกออกนะคะนี่ ดูใบใหญ่มาก Rabarber เนาะ ดูนะคะมันใหญ่มาก นี่เขาก็กำลังแตกออกเนาะ ยังไม่มีดอกนะคะ ก็นุ่นออกมาอีกแล้วก็ ดูเอานะคะ เหมือนกับบอนอะไรสักอย่างนี่แหละ งามมาก งามนะคะ นี่ก็สตรอเบอรี่เนาะ นี่อีกกอหนึ่งนะคะ งามๆแบบนี้เนาะ นี่แค่กอหนึ่งเนาะ สะระแหน่โอ้ยคิดชื่อออกแล้ว คิดชื่อภาษาไทยไม่ออกพี่น้องสะระแหน่คิดชื่อออกแล้วนี่สะระแหน่ไทยนะคะ สะระแหน่ไทยหอมๆนะคะสะระแหน่ไทยเนาะ ปีนี้ไม่งามค่ะ เพราะว่า ดินน่ะ ดินมันน้อยแล้วก็มันโดนอากาศเย็นนะคะ อุ้ย Rabarber ต้นนี้ ใหญ่มากพี่น้องมาดูใบของเขานะ ดูนะคะ ใบใหญ่มาก ปาดูก้านเนาะ ดูก้านข้างในนะคะ นี่กำลังแตกออกมาอีกแล้ว ดูก้านใหญ่มากก้านนี้ ดูนะคะนี่ ก้านเดียวก็ได้ขนมถาดหนึ่งแล้วเนาะ ใบใหญ่มากดูนะคะนี่ ใบเท่ากระด้งเลยเนาะ ดูนะคะนี่ค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจนะคะ Rabarber ค่ะ